I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Smile 6 นะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.6 นะครับนะ Listen จงฟังนะครับ and tick นะครับ tick ก็คือ tick นี่แหละนะครับนะก็คือทำเครื่องหมายลงไปนะครับผมคนนี้ก็บอกว่า what place what places นะครับ แปลว่าสถานที่อะไรนะครับนะ what ตามมาด้วยคำนามก่อนได้นะครับ แล้วก็ยังต้องตามมาด้วยคำกริยานะครับ จะเป็นกริยาช่วยหรือกริยาแท้ก็ได้ นั่นก็คือกริยาช่วยนะครับ does what places นะครับ does David talk about แปลว่าสถานที่อะไรนะครับที่เดวิดพูดถึง หรือถ้าแปลเป็นไทยเข้าใจง่ายก็แปลว่าสถานที่ไหนก็ได้นะครับนะสถานที่ไหนที่เดวิดกำลังพูดถึงนะครับนะดังนั้นเรามาฟังคลิปเสียงกันก่อนนะครับ ว่าเดวิดพูดถึงสถานที่ไหนนะครับ
Student's Book, Unit 5, Lesson 1. Exercise 3. Listen and tick.
Hi, Chris.
Hi, David. Good news. I can come and visit you.
Oh, great! You are going to like my town. It's small, but there are lots of things to do. There's a bowling alley and there's a really good amusement park.
Is there a good shopping center?
Sure, it's quite big. There are good shops, internet cafes, and a pizza place. How are you going to get here?
By train. Can you meet me at the train station?
Yes, of course. What time do you arrive?
At 2:30 on Saturday afternoon.
Cool, see you then.
โอเคนะครับนะคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับมาฟังคุณครูพี่นันแปลกันนะครับนะเดวิดคุยกับคริสนะครับเดวิดบอกว่า Hi Chris สวัสดีคริสเพื่อนรักนะครับคริสก็บอกว่า Hi David Good news Good news แปลว่าได้ข่าวดีนะ ได้ข่าวดีมาก I can come and visit you ฉันสามารถมาแล้วก็มาเจอคุณได้มาพบคุณได้มาพบเธอได้นะเดวิดบอกว่า oh great โอ้ดีเลยเพื่อน You are going to like my town. You are going to like นะครับ verb to be บวก going to แปลว่าจะนะครับ คุณจะชอบเมืองของฉันแน่นอนเพื่อน It's small มันเป็นเมืองเล็กๆนะครับ but แต่ว่า there are a lot of things to do แต่มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำสวัสดีนะครับเพื่อนเย็นนะครับนะ There is a bowling alley นะครับ ในเมืองของฉันนั้นมีสถานที่โยนโบว์ลิ่ง and there is a really good amusement park และก็มีสวนสนุกนะครับที่ดีจริงๆนะครับนะ good แปลว่าดี really แปลว่าจริงๆ there is แปลว่ามีนะครับ แปลให้ทุกตัวเลยนะ เสียงยังเป็นหวัดอยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วย คริสก็เลยว่า Is there a good shopping center? นะคริสถามว่าแล้วมี shopping center ที่ดีๆ บ้างหรือเปล่ามีศูนย์การค้าที่ดีๆ บ้างหรือไม่นะเพื่อนนะครับ There is แปลว่ามีเมื่อเป็นประโยคคำถามก็เป็น is there นะครับ good แปลว่าดีนะครับ shopping center ก็ทับศัพท์ไปเลย หรือถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าศูนย์การค้า เดวิดก็เลยบอกว่า sure มีแน่นอนเพื่อน It's quite big มันค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารทีเดียวนะครับนะ quite คุณครูแปลว่าทีเดียวแหมฟังฟังยากหน่อยนะ ภาษาไทยเนี่ยนะคุณเยนบอกว่า FC ครับแหมขอบใจมากครับเพื่อน There are good shops นะครับ มันเป็นร้านที่ดีมากๆนะครับ มี Internet Cafe and Pizza Place นะครับ มีพิซซ่า ร้านจำหน่ายพิซซ่าด้วย How are you going to get there? นะครับ แล้วเธอจะไปที่นั่นได้อย่างไรนะครับนะ verb to be บวก going to นะครับ แปลว่าจะ แล้วเธอจะ get there get there แปลว่าไปที่นั่นนะครับ how อย่างไร คริสก็เลยบอกว่าไป by train ก็คือไปรถไฟนะครับ Can you meet me at the train station? แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีรถไฟดีไหมนะครับนะ Can นะครับนะเป็น modal verb ขึ้นหน้าประโยคเมื่อไหร่เป็นประโยคคำถาม โอ้เย็นบอกว่าอยู่ตรังครับ เดี๋ยววันนี้บันทึกคลิปเสร็จน่าจะเดี๋ยวจะโทรหาหน่อย ไม่เจอกันหลายปีแล้ว เดวิดเลยบอกว่า Yes, of course นะครับเดวิดบอกว่าได้เลยเพื่อน What time do you arrive? แล้วเธอมาถึงเมื่อไหร่นะครับคริสเลยบอกว่า at a half past two past two ก็คือสักบ่ายสองครึ่งนะครับนะในวันเสาร์ตอนบ่ายนะครับนะคริสบอกว่าอย่างนั้นเดวิดก็เลยบอกว่า cool cool ในที่นี่เป็นคำอุทานนะครับนะไม่ได้แปลว่าหนาวนะครับ แต่แปลว่าสุดยอดเลยเพื่อนดีมากๆเจ๋งเลย See you then แล้วเจอกันนะเพื่อน แปลว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ นี่คือบทสนทนาดังนั้นเราก็มาติ๊กนะครับ มีbowling alley นะครับ ขีดเครื่องหมายถูกลงไป มี internet cafe นะครับ มี shopping center นะครับมี train station นะครับ มีamusement park นะครับ มี pizza place นะครับ ส่วนสถานที่ที่ไม่มีก็คือหมายเลข 4 นะครับนะภาพนี้น่าจะเป็น library นะครับ ส่วนภาพนี้ก็แน่นอนนะครับเป็น swimming pool นะครับ ไม่ได้พูดถึง โอเคไหมครับ คุณครูไปเร็วเลยนะ ไปต่อครับ ให้ดูคำแปลก่อนนะครับนะนี่ที่แปลให้เมื่อกี้นะครับผมก็นำมาเขียนคำแปลให้ดูเลยนะครับนะ คุณเย็นบอกว่ามาเมื่อวานฮะโอเคครับ เดี๋ยวบันทึกคลิปจบน่าจะโทรไปคุยหน่อยจะได้เจอกันบ้างนะครับ ไปข้อที่ 4 ต่อครับเขาบอกว่า what place do they suggest นะครับ what เหมือนที่แนะนำมาเมื่อกี้นะครับนะสามารถตามมาด้วยคำกริยาเลยก็ได้ตามมาด้วยคำนามด้วยก็ได้แต่ก็ยังต้องมีคำกริยามาอีกทีหนึ่งนะถึงจะมีคำนามแล้วนะครับนะนี่หลักการใช้ประโยคคำถาม WH question คุณครูอภินันท์สอนหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ พวกเขานะครับแนะนำสถานที่ที่ไหนนะครับ what place เนี่ยเราแปลว่าที่ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องแปลว่าที่อะไรนะครับนะอย่าไปแปลตามศัพท์ซะทีเดียว ให้ listen นะครับให้ฟัง and tick แล้วก็ให้ติ๊กนะครับนะ ดังนั้นเรามาฟังคลิปเสียงกันก่อนนะครับเราก็บอกว่าให้ฟังก็ต้องฟังคลิปเสียงก่อน
Students' Book, Unit 5, Lesson 1. Exercise 4. What places do they suggest? Listen and tick.
Chris is going to be here on Saturday evening. Let's go to the pizza place. What do you think, Mary?
Well, the pizza's place has the best pizzas, but they're expensive. I haven't got much money. Why don't we go to cinema? We can see the Shrek film.
I saw that last week.
We could go to the beach, but it's a bit cold.
Yes, it is a bit cold. Why don't we go to the bowling alley?
It's expensive too.
Okay, then let's have a barbecue on the beach. It's not expensive. Everyone can bring one thing to eat.
โอเคนะครับคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชม3ท่านนะครับนะ สามารถที่เขียนแชทเข้ามาคุยได้นะครับนะกระผมก็จะหันไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะตอบให้เลยนะครับนะถ้าถามพูดคุยกันมา เดวิดบอกว่า Chris going to be here on Saturday evening นะครับ แปลว่าคริสนะครับจะมาที่นี่นะครับจะมาอยู่ที่นี่ be แปลว่าอยู่นะครับนะ จะมาอยู่ที่นี่ก็คือมาที่นี่นะครับนะไม่ได้มาอยู่เลยนะครับมือมาเที่ยวอะไรก็ว่าไปนะครับนะ แต่มันหลักไวยากรณ์ be มันแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ เพราะสไตล์การสอนของครูอภินันท์จะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับนะแต่เวลาแปลเป็นประโยคเราแปลอีกทีหนึ่งนะครับนะอย่าแปลว่ามาอยู่นะครับ คือมาที่นี่นะครับในตอนเย็นวันเสาร์ Let's go to the pizza place นะครับ แล้วก็พวกเราจะไปร้านพิซซ่ากันนะครับ Let ตัวนี้ let us นะครับ ย่อมาจาก us นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับนะ Let แปลว่าปล่อยหรือแปลว่าอนุญาต อนุญาตให้พวกเราไปร้านพิซซ่ากัน แต่แปลเป็นไทยไปอีกทีหนึ่งก็ต้องแปลว่าเราไปร้านพิซซ่ากันเถอะนะครับ What do you think? แล้วเธอคิดอย่างไรนะครับ เธอคิดอะไรนี่หมายถึงเธอคิดอะไรก็ได้นะครับ แล้วเธอคิดอะไรแมรี่หมายถึงคิดว่าจะไปที่ไหนนะครับ ความหมายคำว่าคิดอะไรเนี่ยแมรี่ก็เลยอุทานขึ้นมานะครับว่า well well เนี่ยคุณครูเน้นให้เสมอนะครับนะถ้าเป็นคำขยายกริยาแปลว่าดีนะครับ ไม่ได้เป็นคำคุณศัพท์นะ well เนี่ยจำไว้เลยนะครับ เป็นคำ adverb นะครับนะไม่ใช่ adjective นะครับ แปลว่าดีเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นคำนามนะครับ แปลว่าบ่อน้ำนะครับนะตัวเนี้ยแต่ในที่นี้เป็นคำอุทานนะครับนะ well. Well, the pizza place has the best pizzas นะครับแมรี่บอกว่าโอ้ร้านพิซซ่าเนี่ยนะครับนะมีพิซซ่าที่ดีที่สุดเลยนะครับนะ the best แปลว่าดีที่สุด but แต่ว่า they're expensive นะครับ มันแพงเหลือเกินนะครับนะ ตอนนี้สินค้าราคาแพงนะครับรายได้ต่ำเราอย่าไปเลยนะ ประมาณนั้น I haven't got much money เพราะว่าฉันมีเงินไม่เยอะนะครับ มีอยู่ในกระเป๋า2 บาทเอง เอาว่ากันไปนะครับ Why don't we go to the cinema นะครับทำไมเราไม่ไปดูหนังกันล่ะ เพราะตั๋วหนังนี่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ We can see the Shrek Film อันนี้เป็นชื่อเรื่องนะครับ ชื่อหนัง เราไปดูหนังเรื่องเชคเรื่องนี้กัน เดวิดบอกว่า I saw that last week โอ้เรื่องนั้นฉันดูแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ แปลว่าอย่างนั้น แมรี่ก็เลยว่า we could go to the beach ถ้างั้นเราไปชายหาดกันดีไหม But it's a bit cold แต่ว่าช่วงนี้มันค่อนข้างอากาศหนาวนิดหน่อยนะ อันนี้ในต่างประเทศนะครับนะไม่ใช่เมืองไทย เมืองไทยนี่ร้อนระอุร้อนตับแตกนะภาษาไทย เดวิดว่า yes, it is a bit cold ใช่เลยนะ มันหนาวนิดหน่อย Why don't we go to the bowling alley? ทำไมเราไม่ไปโยนโบลิ่งกันล่ะ ถ้าอย่างนั้นเออแมรี่ก็เลยบอกอีกว่า it's expensive too ไปโยนโบลิ่งก็แพงอีกบอกแล้วว่ามีตังค์อยู่2 บาทคุณครูนันก็ใส่ให้ตลกเข้าไปนะครับนะ เดวิดก็เลยว่าโอเค then let's have a barbecue on the beach ถ้าอย่างนั้นสรุปก็แล้วกันนะ เราไปทำบาร์บีคิวกันที่ชายหาดดีกว่า It's not expensive มันไม่แพงนะครับนะ เพราะว่าเนื้อก็ซื้อมาแล้วนะครับ หมูเมื่อวาน2 กิโลอะไรก็ว่าไป ปลาหมึกอะไรกุ้งอะไรก็มีอยู่แล้วนะครับนะ Everyone can bring one thing to eat และก็ที่สำคัญนะครับนะก็คือ everyone ทุกคนนะครับ can สามารถ bring นำ one thing นะครับ one thing นะ thing ออกเสียงยากกันนะ thing กับ think อันนี้ thing one thing ก็คือนำคนละสิ่งกันนะครับนะ คนโน้นเอาหมูเอาหมึกเอากุ้งไงพูดยากนะหมูหมึกกุ้งนี่พูดได้ไวๆนะเอาหมูมาคนหนึ่งเอาหมึกมาคนหนึ่งเอากุ้งมาคนหนึ่ง to eat เพื่อที่จะทำบาร์บีคิวรับประทานกัน และแล้วก็นี่คือคำแปลนะครับ ขึ้นคำแปลนักเรียนเห็นด้วยนะครับเผื่อว่านักเรียนบางคนแปลยังไม่คล่องนะครับ แล้วตรงนี้นักเรียนก็ต้องมาดูด้วยว่าเขาให้ขีดอะไรบ้างก็นี่แน่นอนนะครับนะ Bowling Alley นะครับ อันนี้ see the movies go to the cinema นะครับ อันนี้ in Internet Cafe ไม่ได้พูดถึง อันนี้ร้านพิซซ่านะครับ อันนี้ amusement park ก็ไม่ได้พูดถึง แล้วก็อันนี้ไป on the beach นะครับ พูดถึง อันไหนพูดถึงก็ให้ขีดเครื่องหมายติ๊กลงไปแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับนะ David asks his friend to have a barbecue on the beach because ตรงนี้นักเรียนลองตอบดูสิครับว่าอะไร เดวิดได้บอกเพื่อนๆนะครับ ask นะครับ แปลว่าบอกก็ได้นะครับ แปลว่าขอร้อง แปลว่าถามได้หมด เอา friend นะครับ his friend นะครับ เพื่อนของเขา to have a barbecue เพื่อที่จะไปทำบาร์บีคิวกัน หรือไปรับประทานบาร์บีคิวกัน on the beach ที่ชายหาด because เพราะว่าอะไรระหว่างข้อ A ข้อ B ข้อ A it is not very cold เพราะว่ามันไม่หนาวมาก ข้อ B everyone can bring one thing to eat ทุกๆคนนะครับสามารถนำมาคนละสิ่งนะครับ เพื่อที่จะไปรับประทานกัน ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ B นะครับนะ Remember ตรงนี้ข้อควรจำนะครับ หลักไวยากรณ์ก็คือ Let's go to the cinema. Why don't we go to the cinema? อันนี้เป็นคำชักชวนแล้วก็เป็นคำถามเชิงปฏิเสธนะครับนะ Why don't เราไปดูหนังกันดีไหมนะครับ Why don't ทำไมเราไม่ไป ดูหนังกันนะครับนะเป็นคำชักชวนและก็คำถามเชิงปฏิเสธ โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ผมเป็นว่าหน้าที่ 62 ก็จบนะครับนะ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.